ตัวเดียวทั่วสองสามตัว
ฮานเป็นหมู่อยู่เด้ออย่าดูถูกเด้ออย่าดูถูกเด้อฮาน
กำลังมากกำลังมากกำลังมาก สี่ตัว
โอ้ยมาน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 อย่าอยู่อย่า ดูถูกเด้อ ได้ฮาน
โอ้รอดแล้ว กระโดดขาเลย
ตกเลย โอ้ยไอ้เอ้ยอันนั้นก่อนนะเงียบก่อนนะ
รอดแล้ว
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
กระโดดขาเลยบ่มีแนวเย็บ
มาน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  เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
อายแล้วสุดยอดประเลย
อืม มัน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 
บอก คอยบ่มาน
อ๋อ
ยั่วแล้วมันบ่เข้ากระดูกเลย
โอ้ มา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 ปลาเอ้ยเข้าสะดุ้งเด้อ เอิ้นได้ไหมเฮ้ย
โดดอยู่แม่หน่อย
เออ ขอน้ำเพิ่นได้ไหม ขอเจ้าที่เจ้าทางได้ไหม
เออ มากินเนี่ย
เออ
โดดนะ
เป็นอันนี้เนาะ
มิกิลีโอ
พักก่อนบ่
ไปเด้ปลาเด้
พักก่อนบ่
เออ
เงี้ยลึ
ขะซึมไปขะซึม โอ้ ว่าจะงึดไปเลย
เงืดเต็งกว่ากันดิ เอามัน
โอ้พักโดนเลยมาไปเห็นปลา
โอ้ไฟไฟไฟยกไฟไฟเลยนะ
ใส่ละใส่ละ
โอ้ยฮานลุละเย็บก่อนนะ
ใส่ละ
ปลาบักใหญ่ปลาสูตรหันเด้อ
อันยังนี้นะ สูตรหน่อยใส่ละมองโลกมองใดเดี๋ยวนี้
ลุกลางๆหั่นแหละ
โลกมองใด
เย็บนะเหมาะละฟางละบ่มีบ่มาก็สิซอยเย็บนี่
บ่ไปเห็นหู
เอาก็ยุ่มยุ่มมามันบ่มีเสือกเลยนี่เอาเสือกอยู่ซะ เสือกหันมีบ่เฮาเย็บ
อยู่กลางคุณมันก็ลดคุณหูตัวคุณ
ลุด โอ้ยเย็บกันพี่น้องเอ้ย จัดเวทีมาลำซิ่งใหม่ก่อน ใส่เอาเสือกอยู่ใส่ยุ่ม
เอาไปได้ยินเสียง ฮะ
ใส่เสือก
ฟางแล้วใส่ฟางน้ำมัน
เอาฟางเอานะเย็บสะดุ้งกันดู
โอ้เสียเข่ากระดุกโดนกันมาไม่ได้สัน
บ่แม่นมันบ่แม่นหยังที่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ย้อนสะดุ้งรู้มันเข้าอยู่ป่าหั่น ว่าแต่ปลาบ่เข้า เฮายุ่มมาเลยเฮาบ่ต้องเย็บ
เออแล้วเด็กก็ไปละมัดบอก
เออ
สร้างไปไหม
ปลามันได้อยู
ซื้อไม่กับ่พ่อ
ปลาหันแต่ว่าสะดุ้งขาดสะดุ้งหัน ว่าแต่ปลาบ่ได้ว่าแต่ปลาบ่ได้
เริ่มไปแดกเด้อ
ยกไม้อีก
เริ่มพูด
ยกยอใต้สะพาน รวมต้นไม้สะพานโนนสะอาดพี่น้องมานเด้อมองนี้เด้อที่มานขนาดนี้จองข้ามปีเลยค่ะนี่
โอ้หมดปีอยู่ดิปีขามปี
หมดปีหมดศาสตร์อยู่นี่เลยบ่มีไผแตะต้อง ไม้นี่ไม้มานนี่นี่
เฮ็ดห้านาทีบ่มีใครเตะต้องเลยแบบอยู่ดีนะ
อืม
ที่แรกมันเขาใจเจี๊ยบเลยนี่เห็นเล่าแล้วคนตัดต้นไม้เลย
อืมอืม
ตัดอารมณ์ห่วย
อืมอืม
เออไปเจอที่ตอบตอบไปเจอเขาเบื่อยักษ์เหรอพวกเบื่อยักษ์ตาเรียนใช่ไหม
อืม
แล้วปันที่ก็เลยไปไหน
อืม
ปันที่ก็ยักษ์เลยค่ะผมตาเอาโกลงด้วย
อืม
ไปทำดู
สร้างสะเริงเลยไปจักต่อนี่อีกเนาะ
นะ เอาที่เฮ็ดอยู่ทางเรื่องมองมองเขาสูบน้ำเพชรตาปัง
เออ
จากเราเรื่องมีตัวก็
แม่ก็เธอเราอยู่บางสัมไพคำหัน
อยู่หันน่ะเดินมันยายเทียบ
ฮะ
เออมันสะพายค่ำหัน ไปบูนเออสีดำเลย
อืม
ไม่ไม่
ฮะไม่มีกับเก้าโมงของเมื่อ
เออ
พอเวลาปลาลงเก้าโมงเนาะ
เออปากโมงสิบโมงอะไรไง ทำไมกระบื้อนาจะไงอยู่นะ
ถ้ามันมีเนาะ
เออ แต่มันเซ่กันกับสบู่บานโตบาโต อะไรเนี่ย โดนไหม
อันรอดอีกค่ะ
อ๋อปลาซิวเลยนี่เลย
โอ้เนาะสะดุ้งต้องเอาสะดุ้งทีกว่านี้เนาะ
ปลาซิวปลาซิวอ้าวนะ
ปลาซิวอ้าวใหญ่มาเป็นหมู่เลยนี่เด้
อ๋ออ๋อฮะ
รอดหมดกับบ่ยักเนาะ
มาโต
โอ้พูนหูเห็นเห็นบักใหญ่พูน ไอ้เอ้ยแม่พูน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 สองหูสามหู
โอ้อยู่เทิงคุณเลยนอก เยอะแยะ เยอะแยะส่วนคุณ
อืม
เดี๋ยวมาเรียนยุดดาวมันจะขาด เอาบุตรแก้วสะดงมาได้กับหมอ
นี่เราไปตึกสะดุ้งดากจนบิดไอ้เอ้ยตึกสะดุ้งก็ได้ อ่า
อ๋อ
โอ้วางเปล่าไอ้เอ้ยเมื่อใดนี้ มันจะให้เมื่อบ่เนี่ยใดฮะ
ไม่กันเนาะมันได้เนาะ
อืม ปลาในห้วยหันดิดติ๊บตับติ๊บตับติ๊บตับทำบ่เข้าสะดุ้งเนี่ยใด
เออมันมันอันเลาะอะไรเกี่ยวกัน
มันไปมูดสะดุ้งซะมั้งจะนอนนะ
รีบเนาะ
แล้วเขาเว้าเสียงดังบ่
บ่เกี่ยว
ถ้ามันจะเข้าแล้วเนาะ
อืม มันธรรมญาตินะเฮาคนแล้วเอาเอายกขึ้นเอาลงยกขึ้นเอาลงได้ตลอดแต่มันได้ปลามัวปลามันลงอ่ะ
อืม อืม
มันบ่ย่าน
อันนี้มันลงยังบ่ยังบ่ลงบ่เนี่ยนะ
ยังบ่ลงนะนี่
รอหมดแล้ว
เออ
อย่าเบิ่งน่ะเต้นน่ะตุบตับตุบตับหั่นน่ะ เฮาชะล่าใจเฮาบ่ลงมือสองมือน่ะ
เออเฮาบ่ลงมือหนึ่งมันสิลงปลาเป็นหันได้
นิสัยมันแม่นบ่
เออ
ห่าน
เอาเหี่ยวจับผู้สิง่าย
อืม
ผู้ไปเลย จะให้เพ้อเลยให้เอาแซงมือไปเลยอะไรหรือแซงอะไร
อย่าเฮ็ดเนาะ
อืม
ถ้ามันลงอีหลีหันตึกหันได้เป็นกระยางสองกระยางบ่
ผู้แซงแซงก็เติมช่วงเวลาอันแซงอันก็บื้น
เออ ปลามันลงเป็นเวลาเนาะ
เออ
ถ้าถ้ามันลงอีหลีหันได้บ่อีถือละกิโลกิโล
โย ได้แล้วเนาะเอาขึ้นจะบ่ได้ไปแล้วก็ดุ้งนี่
เออเคยแล้วเนาะ
เออ ยกขึ้นมาขึ้นแล้ว
อืมอ่านเห็นบ่
ขึ้นไปเห็นแล้วตัวนึง
มาแล้วเริ่ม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 แล้ว จมบ่ได้ได้จมเผื่อเข้าสะดุ้งได้ เห็นแล้วเห็นแล้วปลาสูดค่ะ
ตามก็ตื้อนู้นเนาะ
ซ้ำนี่น่ะโดดเลยนะ
เออ เออไป หนึ่งตัว
นี่
ปลาตัวนี้น้อยนึง
เออลูกมันว่าปลาขาวหัวแข็ง
บ่ ปลาขาวน้อยๆนี่ เอาเป็นหมู่ก็บ่เนาะ
อืม
หกหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ได้นะ เดี๋ยวก็เป็นวันของเรา ฮัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าใส่หนึ่งตัว ปลาสูอีนี้ตัวนี้ฮะ
มูมันเด้
บ่มี
ใส่ให้ถึกปองเลยเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปองสวิงให้เด้อเฮ้ยเสียดายได้
เดียว
โอ้ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย
อีกเนาะ ได้เริ่มเป็นตัวแล้ว
เพิ่นมีหมู่อยู่บ่เนาะ
แต่ว่ามา
มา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 เนาะ
จะมีไหม
คักเลยนี่
ไป
สไนแม่ตะสไนแม่ไก่
ไปสู้
จอบซ้อมเบิ่งปลาค่ะพี่น้องปลาใหญ่ค่ะปลาสูตรใหญ่ ต้องใช้เวลาใจเย็นๆค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าว่าจะปิดจะได้ยังไงเลย เด็กสองตัว
<laughs> นี่ โอ้ยยกบ่ทันแมวดาวลอยเอ้ยนี่ บ่แม่นว่ามันบ่เข้าเฮายกบ่ทัน
มันมีหลายตัวอยู่เนาะมันกำลังเริ่มมากปลามวยเอ้ย
เออมันไปหมด ปลาหมูได้นี่เนาะ
เดี๋ยวใส่ถุงมือไป
มันเข้าเป็นสามสิบสี่สิบโตไปจัก
ปลาขาวทองกับปลาขาว
เออโอ้ยปลากระลุดขนาดเอ้ยใส่บ่ถือกันหั่น เป็นน่ะ คือบ่ปักหลักสูงๆเนาะ
แนวแนวตักโบมันก็ตามเนี่ยมันตามบะยาว ถุงมือไว้ตามปลาบ่
อืม
มาเดินเดินเอาบุญนี้เลย
เบิ่งอันนี้นะเฮาสังเกตเฮาซ้อมเบิ่งนี่
มันมาแห้งเลยดิ
น้ำแห้งจังว่าบ่
หรือว่าน้ำมันลดหรือมันไหลแห้งบอก
บ่ บ่แม่น สะดุ้งเจ้ายังตีงเนาะ
ไปเดี๋ยวบุญปีเนาะ
อะเด้อไหลอยู่แต่ไหลมันไหลบ่ได้ไหลแห้งเลยมันไหลอืดเด้อ
น้ำมาไปใส่เลย
ช้าๆช้าๆบ่จักมาแต่เทิง
อืดอีลี่แต่เด้อ
มาแต่เทิงพุ่นแหละ
หาเพื่อพระเจ้าเร่มาในเด้อแต่เด้อเขาแปลงเนาะ
แม่น
แปลกเนาะ
แปลกๆน้ำมา
เมียเร่งเสียไปได้เลย
จากทางอื่นทางเฮากะ
ทางเขาไปแห้งทางอื่นมันมาเนาะ
ทางเฮาลมแล้วก็ไอ้ ผ้าถุงค่อยปลิวจะทั่วหมดเดินหั่น
เอาดูตัวหันดูหันเร่งที่
หม้อมือปลิวหมดเมื่อคืนนี้
เอาบุญห้อยเร่งมาในเด้อเด้อ
ฟ้าห้องบึ้มบึ้มบึ้มเมื่อคืนนี้
เออ เราตัวเนาะห้อยเร่ง
เนาะ
บวกสามโตสี่โต
โอ้ยแม่ดาวลอยเอ้ย
โต กำลังเริ่มเห็นปลาหมูกำลัง
คอยอยากให้ คอยอยากให้ตรงที่ว่าเจ้ายกบ่ทันหมู่มันล่ะ
โอ้ยมันทันละผมเห็นมันโดดจากโต
โบจะยกซ่ามันมันเรือปลายมัน เออ
ยกซาเขาเนาะ
เออ
นี่
การละบ้า
โอ้ลายโตอยู่ได้เลย
ลายลายลาย
เริ่มเห็นเลยเนาะ สิได้ไปได้ในตักปลา
ลายลายลาย ยกซ่าโพดทางยกบ่ซ่าโยได้ไปจักหมู่ละห้าสิบพู
จังว่า
เออ แปลกตัวนี้บ่เต้นเนาะ
ปลาน้อยเฮ้ย
มันคือบ่เต้นเนาะบัดนี้เฮายกไว้บัดนี้หั่น
นี่ไว้ก่อนนี่บ่
อืมอืม เริ่มแล้วนะคะเริ่มได้แล้วเด้อ
เริ่มเห็นเนาะ
สะดุ้งบ่เย็บไหมอีกอะ
อย่ามันปล่อยไปนั่นเอานั่น ไปอยู่เขาก็ได้ไปไปเขาก็เศร้า
อืม
โอ้ถามไปจะว่าก็
อืม
โอ้เริ่มเห็นเลยได้แบบนี้ มันเป็นมูแล้ว
ม้วนนั่นน่ะนี่เนาะ
เออดูเบิดมือก็ได้ก็เห็นเรื่อยๆบาทสองบาทเห็นเป็นมูไป
อืม
บ่เห็นสองบาทให้ยกอย่างนี้เนาะ
อืมบ่ปลามันสิเต้นอยู่หั่นก่อน
เออมันไปติ้นอยู่บนมันมาบัด
ถ้าสังเกตเลยถ้าปลาเต้นเลยจะยกโลด
มันสิมาฮอดเนาะ
เออเขาซ้อมในหั่นโลด หยอกกันปลาเพิ่นหยอกกัน
อืม
หั่นเห็นบ่โอ้ย
ตัวหนึ่งปลาตัวเขี้ยงรู้จ้ะฮะ โอ้ขับของ
ถึงผลบ่ยกบ่ทันมัน มีปลาแต่เรายกบ่ฮู้จังหวะ
เนาะมันมา
อืม มัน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  ให้พ่อเนี่ยนะบาทละห้าสิบโตหกสิบโตเนี่ย
โอ้หนึ่งตัว
โอ้
ปลายังแต่ปลากระเยง
ย ก็ยังน้อยฮะ
โอ้ตัวตัวตัว
แน่
หยุด ไปเนาะ
อืม ดีกว่าเดี๋ยวจะนั้นมันหลุดบ่หันบ่
มันรุดด้วยเนาะ เฮาบ่ลงอยู่เทื่อเฮาก็ใส่ถุงแง่เฮาคือเมื่อนี่เนาะ
อืม
นะหันบ่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
มานั่ง
เดี๋ยวนี้บ่มีอย่างนี้เบ็ดพอได้หันเป็นรถพอได้หันบ่แม่นเดี๋ยวนี้จ้ะ
เลย บ่แม่นรถอีเจ้ารถสีส้มบักตึกเบ็ดหั่นแหละ
โอ้ตึกแบบนี้นี่
อืม วาสนาเอ้ยวาสนาบ่ได้ปลาข้อ
ศาสนาบ่ได้กินเนาะ
สวิตเอ้ย
เอาที่ไปค้างไว้ให้เขา โอ้ตายแล้วตัวมันใหญ่มัน
โยนเทิงๆนี่ก็บ่
ตกน้ำเลย
เออจักว่าได้ได
ปล่อยมันปล่อย